ป่าด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็นั่งลงพักผ่อน
อืม
ถอดรองเท้าออก
ครับ
ทั้งคู่เขาก็จะพักใช่ไหม
อ่า
เสร็จปุ๊บสักพักได้ยินเสียงเสือคำรามอยู่
อ่า
ผู้ชายคนหนึ่งก็ใส่รองเท้า
อ่า
ไอ้ผู้ชายคนนึงบอกว่าเฮ้ยใส่รองเท้าทำไมยังไงเองก็วิ่งหนีเสือหนีเสือไม่ทันอยู่แล้ว
อืม อ่า
ข้าไม่ต้องวิ่งหนีเสือให้ทันข้าวิ่งหนีเองให้ทันก็พอเพราะเสือมันกินได้ทีละคนถูกไหมครับ
โอเค อืมอืม
เนี่ยครับคือ predatory thinking
อืมครับ
นะฮะ อันเนี้ยก็คือก็คือเรื่องเรื่องเล่าที่เรื่องที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นทำนองนี้
ครับ
แต่เป็นเรื่องในในแง่ของ business
ครับ
ว่า ใครทำอะไรบ้าง เช่นทำไมเดวิดเบคแฮมถึง รวยมาก ทั้งทั้งที่เดวิดเบคแฮมไม่ได้เตะฟุตบอลเก่งเท่าไหร่
อ่า
มันมีวิธีการสร้างสร้างแบรนด์เบคแฮมยังไงอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อ่าครับ
ก็จะมีเรื่องที่เจ๋งๆอยู่ในนี้
ครับ
อ๋อเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากผมเคยเขียนในเพจ Wetherspoon มีใครจำได้ไหมฮะเรื่องนี้
อืม
มันมีคนหนึ่งชื่อทิมมาติน
ครับ
นะฮะเป็นผู้ชายอยู่ในเรื่องนี้ เขา ตอนเด็กๆเนี่ยเขาเขาเขาเคยโดนเรียกพบผู้ปกครอง แล้วอาจารย์เนี่ยก็บอกเขาว่าบอกเขากับแม่เขาว่า
ครับ อืม อืม
this this boy will amount to nothing คือไอเด็กนี้มันคงทำอะไรไม่ได้หรอกเขาก็เจ็บฝังใจมากเพราะพูดกับแม่ต่อหน้าเขานะ
ครับ อืม
หลังจากนั้นเขาก็ไปออกไปทำสัพเพเหระอะไรจนกระทั่งเปิดผับนะฮะเปิดผับเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อผับแรกว่า
ครับครับครับ
Wetherspoon จนไอผับเนี้ยมีทั้งหมด
อ่าฮะ
เก้าร้อย สาขาในอังกฤษเป็นบริษัทมหาชน
อืม
Wetherspoon เป็นชื่ออะไรรู้ไหมฮะเป็นชื่อครูคนนั้น
อ่า อ่าฮะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ปัจจุบันคนทิมมาตินนี้ยังอยู่และ Wetherspoon นี้คือใหญ่มากใครเรียนอังกฤษจะรู้จัก
อ่า ครับ ครับคุณครูน่าจะคิดราคาลิขสิทธิ์นะครับ
นะก็เป็นเรื่องนี้ ใช่เขาคือเขาเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าคนนี้เป็นคนแค้นฝังหุ่นมากเขาบอกว่าเขาต้องการให้คุณครูเนี่ยเห็นชื่อตัวเองอะ
อ่า
ทั้งตอนตื่นขึ้นไปอย่างนี้
โอ้โหอย่างนั้นเลย
แล้วให้ remind ว่าแบบทำ
เออ
ทำไมถึงพูดอย่างนี้กับฉันอย่างเงี้ย
อืม
โอ้สุดยอดจริงเลย
ก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดาทีเดียว
นัก marketing marketer พลาดไม่ได้นะครับเรื่องนี้อ่า
ครับเรื่องนี้เรื่องนี้วิธีคิดคน
อ่ะย้ำอีกทีชื่ออะไรนะชื่ออะไร
อ่า
predatory thinking
ครับคิดอย่างนัก
นะฮะ